ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะวันนี้กับน้องผึ้งนัวส์นะคะ วันนี้จะไปตลาดครับพี่น้องตลาดเขาเรียกว่าตลาดอะไรเธอ
ตลาดนัด
ตลาดนัดคลองถม นะคะมาด้วยกันสองสาวดาวคนดีค่ะมีคนเดียวที่เป็นขี้เหล้าค่ะ
ค่ะ คืนนี้เจอกันได้นะคะ
เจอกัน นัดอีระบอก
อะไรบอกอ๋อลืม
โอ้ยมึงนี่เต็มดีเนาะอีแมทธิวเนาะโอเคนัดกันนัด
หนึ่งสาวดาวคนดี
<laughs> หนึ่งสาวดาวคนดีแค่เพิ่งคนเดียว
บอบอ
ตลาดเราก็ทานได้ต้องใส่แมสด้วยนะคะทุกคนคะมายังตลาด ช้อปปิ้งที่ตลาดนะคะจะมีแบบตามภาษาไฮโซเขาจะเดินที่ห้างกันนะคะ อย่างเราก็ที่ไหนคะแมทธิว
ตลาดนัดคลองถมค่ะ
<laughs> มาเรามาแวะดูว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ
เราจะเดินบน เซ็นทรัลหรือห้างอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่า
<laughs> เราไม่มีตังค์ค่ะ
เราไม่
น่าพี่น่ากินที่น้องเพิ่งเราได้มานะคะน่ากินที่ได้มานะคะก็คือ เลือดแปลงเป็นน้องเพิ่งเคยกินเลือดแปลงบ้าง เขาอยากกินแบบ ซอยๆนิดนึงเนื่องจากว่าโดนๆมันจะกินเทือนหนึ่งนะคะพี่น้อง ทุกคนดูคำนี้นั่งเคยอยากกินนะก็เลยไปซื้อมา ดูมันจะเป็นยังไงว่าที่บ๊อบเป็นอะไรพี่น้องแต่ว่าอาศัยแบบว่า อาศัยอาแดมแอมเปเอาเนาะพี่น้องจะกินจะสิเป็นรสชาติอะไรยังไง <coughs> อยู่วังส้มนะครับอยู่กับน้องแมทธิวแล้วก็เจมจังแล้วก็พี่ชาย เนี่ยค่ะ น้ำแดงโซดาบางเน่า เขาจะนั่งกิน ไกลจากหมูนะคะเพราะว่า มันไม่มีไฟนะคะตรงนั้น อยู่กับ กรีนบอททอมนะคะ นี่พี่น้องเลือดแปะ อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็น เมนูค่อนข้างจะเป็นเปิบหน่อยนิดนึงนะคะแต่ไม่ใช่ปอบนะคะทุกคน นี่ ขออนุญาตซีมเนาะ คาตะกล่องกับอะไรไม่แล้ว เป็นแล้ว
อย่าร้ายน่ากลัวผึ้ง
เพิ่นกินน้ำมูไปเลยนะคะเนื่องจาก ท้องไม่ได้กินบนร้อนน้ำมูเลยไปที่นี่
นี่ กินได้อยู่
ส้นนมบ่ ยืงเด้อ
สมน้ำหน้าทำไมพึ่ง
ช่วงนี้แบบว่า เป็นช่วงอันนั้นพี่น้องเอ้ย ช่วงพักปะ พักงานไม่ลูกอันนี้ก็ได้ แต่
เดี๋ยวหาตังค์นี่มาให้มันกิน
ไม่ไปมา
มันมา มันจะมีแนวยำบริหารเขียว น้ำมันได้
แล้วมันสิข้างกว่าเก่าบอก
บ่ถอนบ่
อันดีอันดี อ่ะไม่จะส่วนเขาบริอยากเดียว
ร้านนี้แซ่บอยู่ได้เหรอ
เป็นไร คุณอีเตรียมมันมา หน้าบ้านพี่น้องบรรยากาศ เมื่อตอนนี้พยาบาลโพสต์มือนี่แหละ กำพลหนาดีใจสุดๆดีใจจังเลยแบบว่ารอลุ้นรอลุ้นเพิ่นมา รุ่นหยังอีก มีให้เซอร์ไพรส์หยังฉันอีกคะ บ่แม่นวันว่างหรอบ่พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละเนาะ อย่าว่ามันข่อยเดี๋ยวข่อยขึ้นรถ เพิ่นรอลุ้นรอหยังอยู่ ข่อยย่านแม่นแท้ๆ โอ้อีเป็นจิตแตกอีแล้ว รอบก้อนหันบอก ก็ยังโซ่กันไปอยู่ แฮงมาเป็นรอบนี้ไม่มีว่ามีอีกบ่รอบนี้หรือว่าอะไรยังไง ข่อยว่าบ่แม่นรถสิ บ่มันมาแล้วบ่บักโตเกียวหรอก หืม ข่อยรอลุ้นอยู่เด้นี่ ย่านอยู่ดอกย่านมาจะแท้อยู่ รอบก่อนก็มาใส่โควิดรอบนี้มันมาใส่โควิดอีกแล้วบ่ ทุกเต้าดาวด่างนี่ก็ได้
อยากโควิดวะไทเฮา
อันนี้ก็ มีใส่โควิดอันนี้ก็ได้ มันยังแพ้ก็จะไม่มีใส่โควิดอีกอยู่
เราว่ามีอยู่ในเพิ่นประกาศเป็น
เอาบอก ทางที่บ้านผมกับคือการหัวหน้าสาวแพร่พ่อกับพยาบาลเนี่ยย่านคนก็ย่านรุ่นคนรอดรุ่นอยู่นี่ว่าแปลว่าเขาพูดนี่ คืออะไรยังไง ดีใจมากดีใจดีใจมากๆประมาณรัวลุ้นรอลุ้นอย่างนี้แหละเพิ่นว่า พยาบาลโพด เอาอีกแล้วครับว่าแต่สิรู้สิตะกันสนะบ่ อยู่บ้านน้องว่างเขาจะซื้อด้วยกันครับบอก อีเหี้ยเนี่ยนี่เฝ้าดีๆนี่ ก็จะเหยียบความมันอยู่ แต่ให้รถแรงเขาไม่ได้ทองรถพุ่น มันจะเหลือแต่ซื้อมั้งหัน อีห่ามึง มากับมึนมึนพลึกพะโล มึนหายมึนขาดพี่น้อง กินผักอีเหลือเหี่ยวพี่น้องสดบ่มี เหี่ยวคือหำพยาบาลเนี่ย อะไร ถ้าเป็น FC ก็รอลุ้นเขาสิประกาศมาเลยว่ามีบ่มีอะไรยังไงเขาก็ต้องถ่ารอลุ้นนะพี่น้อง ก็สิว่างพวกบ่เฮ็ดบ่สั่งอย่างนั้นเราก็จะซื้อแล้วกันอยู่เฮ้ยเนาะฮะ เพราะหนากันเลย
ไม่มีลูก
ลุ้นไปตามๆกัน โควิดก็ได้ น้องโตเกียวอ่ะรอบไหนน้องโตเกียวแล้ว ปวดหัว ใครดอกโควิดเนาะ มันช่วงพัก เอาค่ะเอาจะ27คนนี่ หัวปีไทยปีไปเลย เอาลูกพูดดูอัน เอาลูกครับ สิเลี้ยงเอาดอก ยังดีที่ได้มาถ้ามาถึงตอนที่ เป็นโควิดพอดีพี่น้องช่วงพักพอดีนะ งานประธานหลายปัจจุบันที่นี่ แต่โควิดออกปฏิโหมงานอีหละอีกตัวล้าน ในตั้งปี2 ปีกับบอเนาะแต่มันฟ้าว ขนาดพระท่านได้ปักเขาบอกได้หัวหน้าพระท่านได้บอกได้นี่พี่น้อง คอยเดาเอา หรือว่าจะไหนอะไรยังไงนะ ว่ารุ่นข้าวดี
อาจจะได้งานก็ได้มันเป็นไปไปทั่วที่ทั่วแดน
เขากันยังบ่รู้ไงว่าโพสเรื่องอย่างนะ แล้วก็เดาไปก่อนไง เขาต้องตีตนไปก่อนไข่ได้ไหมเขาเป็น เขาเรียกอะไรนะเขาเป็นนักข่าวไง นักข่าวประจำสำนักงาน <laughs> ก็แม่นคอยนั่นแหละผู้เรียกรถ คนที่เขาทำงานมืออื่นนะพี่น้อง ไปรอถามดอก
ไปผัดกะเพราเลยเด้อ
พัดสักอย่างป่ะเนี่ย
ผัดกะเพราไก่
โอ้โอ้
แต่กะเพราอันตัวใจอีหยัง มันบ่มีหอมมือนี่ใส่แต่กะเพรานี่
นี่แล้วพออีตู้เนี่ย
อืม
หัวละเอวก็เนี่ยพออีเลือดเนี่ย
เลือด
ไปแล้วพี่น้อง ขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณในไม่ข้ามโฆษณานี้ค่ะ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ต่อกันนะจะเก็บผ้าเก็บแพร่วันนี้บื้นเสาเมื่อ กับสำนักงาน เจอกันพิษโควิดค่ะ